ต้นไอ้นี่
อ่ะก็ <coughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนายพอดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของหลายๆท่านนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนอะไรแม่
เดือนสิงหา
อ่ะเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับยังไม่เคยได้ทำ YouTube เลยประมาณ จะเป็นเดือนแล้วเนาะ
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์
วันนี้ก็เลยนายพอดีจะพามาดูวิธีเสียบ หรือเปลี่ยนยอดอะโวคาโดนะครับ ซึ่งก็ วันนี้เราไปเจออะโวคาโด ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอัตลักษณ์หน้าตาประมาณนี้ลูกยาว อย่างนี้เลย เนื้อเยอะๆ เม็ดเล็ก ๆ นะครับ ซึ่งข้างในเขาอร่อยครับ เนื้อเขาอร่อยมากครับ เม็ดก็เล็กนะครับ ก็ออกสีเหลืองทองเลยเนาะ เนื้อละมุนมาก แล้วก็เม็ดเล็กเอกลักษณ์นี่ก็เล็กครับ เม็ดเล็ก ก็นายพอดีก็เลยสนใจนะครับ อยากเอาไว้ติดสวน ก็เลยไปขอซื้อกิ่งเข้ามาเนาะซึ่งไม่ใช่ต้นของตัวเอง ก็เลยวันนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีขยายพันธุ์อีก วิธีหนึ่งนะครับ เป็นการเปลี่ยนยอดนะครับ เป็นยอดอ่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์กันเนาะเดี๋ยว คนจะกินให้ดูก็อิ่มไปแล้วข้างหลังนะครับ กินไปครึ่งลูกอิ่มแป้งเลย ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่สองลูกโลอัพนะครับ อ่ะ ไม่พูดกันเยอะวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์ในการเสียบกันแล้วกันเนาะ เอาทีละชิ้นเนาะชิ้นแรกก็เป็นมีดนะครับ ทุกวันผมจะใช้มีดผ่าตัดเนาะวันนี้หาไม่เจอเอาด้ามนี้แล้วกันนะครับ อันนี้มีดผ่าเข้าลิ่มครับ แล้วก็ต่อมาชิ้นที่สองนะครับ คีมตัดกิ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สาม แอลกอฮอล์นะครับไว้เช็ดมีดเช็ดมือนะครับกันเชื้อราเข้าแผลนะครับ แล้วก็ตัวช่วยอีก ตัวช่วยหนึ่งก็เป็นยา ฆ่าเชื้อรานะครับ นี่ครับ แบรนด์นี่มันจะมาจากประเทศจีนเนาะครับ แล้วก็เราจะมี ตัวสุดท้ายเป็นพาราฟิล์มพันกิ่งนะครับ ที่ว่า ซอยออกมาเป็นแว่นๆอย่างนี้แล้วเนาะจะได้เหมาะกับการใช้งานง่ายๆเนาะครับอ่ะ ที่เหลืออีก2อย่างก็คือเราจะมีต้นตอกันเนาะ ต้นตอที่ เพาะจากเมล็ดนะครับ เพาะจากเมล็ด ของอะโวคาโดที่สุกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็ พร้อมใช้งานนะครับ ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแอลกอฮอล์นิดนึงก่อนนะครับ มือสกปรก ก็มีต้นตอเนาะต้นตอ นะครับแล้วก็จะเป็นยอดสายพันธุ์ดีนะครับนี่ไปขอซื้อเข้ามาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเสียบให้ดูเลยเนาะ จะได้ไม่เป็นการช้า ในการดูนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องนี่เลยนะครับเริ่มเลยเนาะ แล้วก็มาเฉือนแผลนะครับต้นแรกเราจะเข้า แบบ ฝานบวบนะครับประมาณนี้นะครับจะให้ดู
เจอลูกชาย
อัพ นี่นะครับฝานบวบแบบนี้นะครับ
แกไม่ได้สั่งลูกไว้ไงไม่รู้
นี่ พอเราเฉือนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูยอดพันธุ์กันเนาะ
โทร ให้ลูกเขา
ดูยอดพันธุ์
พลาดเอง
เราก็จะตัดออก
แต่ก็ไม่ได้
นี่เอาแค่นี้พอนะครับ คือยอดเขาจะมีตุ่มตาอยู่เนาะนี่ครับ ตุ่มตาแล้วก็ สะกิดปลายมีดคมๆสะกิดนี้ออก การใบออกนะครับ ปั๊บให้เหลือประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเฉือนตัวกิ่งพันธุ์เนี่ย ให้เข้ากับแผลต้นตอป่าที่เรา
ลูกใครลูกสาว
ได้เฉือนไว้ก่อนหน้านี้เนาะครับ แล้วก็
แต่
อีกอย่างหนึ่งนะครับ การเสียบอะโวคาโด จำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องเช็ดแอลกอฮอล์ทั้งมือทั้งมีทั้งมือทั้งมีดนะครับ
ทั้งมีดทั้ง
ทุกรอบที่เฉือนนะครับ จริงๆผมเป็นคนอีสานนะครับ เดี๋ยวบอกไทยไปตกลาวนะครับเนาะ ก็ต้องพูดไทยผสมลาวครับเพราะว่าบางทีคนไทยก็ฟังลาวบ่หูเรียงคือกันเนาะครับบอกปนๆกันเอาเนาะ ครับ เดี๋ยวผมเฉือนตัวนี้ให้ดู เราก็จะพันให้ดูเนาะหนึ่งรอบ เฉือนแบบนี้นะครับทีเดียวจบเลยนะครับออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ จับพาราฟิล์มมา พาราฟิล์มที่แว่นๆอย่างนี้มันจะเป็นสองชั้นนะครับ เขาจะเคลือบกระดาษไว้แล้วก็สะกิดนิดนึงให้กระดาษมันแตกนะครับ แล้วก็ฉีกออกนะเขาเป็นสองชั้นนะครับ ส่วนกระดาษเราก็ทิ้งไปเนาะ ครับ ทีนี้เราก็จับแบบนี้ เอายอดพันธุ์ดีมาประกบกับแผลที่เฉือนไว้นะครับมันจะพอดีกันเลยเดี๋ยวผมหมุนนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พันเลยต้องพันให้เร็วนะครับเดี๋ยว ลมเป่าแผลแห้งนู่นนั่นนี่เชื้อราตามอากาศนะครับ เทคนิคการพันนะครับ พันข้างล่างตรงแผลประกบกันให้หลายๆรอบที่สุดนะครับ นี่นะครับพันแบบนี้พอตึงๆหน่อยแล้วก็ ม้วนหางขึ้นไปข้างบนนะครับพาราฟิล์มเขาจะยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้ว ตากิ่งไม้เขาจะทะลุออกมาเองได้ โดยไม่ต้องไปแกะไปอะไรทำให้เขาเลยนะครับนี่ครับเสร็จ ง่ายๆครับเพื่อนๆนี่ครับท่านผู้ชม แค่นี้แหละครับก็ไม่เกิน 14 วันนะครับเขาจะแทงยอดออกมายาวประมาณนี้ประมาณ 2 เซนนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งวิธีการขยายพันธุ์เนาะครับ อันนี้เป็นการฝานบวบนะครับหนึ่งวิธี
2 อาทิตย์อะ
จ้ะ2 อาทิตย์จ้ะ เดี๋ยวต้นต่อมาเดี๋ยวผมจะ ผ่าริมให้ดูกันเนาะครับ เดี๋ยวสักครู่ ต้นต่อไปอย่าลืมเช็ดมีดเนาะท่านผู้ชม เช็ดมีดด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผลเรานี่แหละเนาะ นี่ครับยี่ห้อใดก็ได้ครับตาม อนามัยก็ได้หรือเซเว่นมีขายหมดเนาะ แต่มีดเราต้องเช็ดนะครับ
เยี่ยงและยังเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้นนี้จะ เข้าริมให้ดูกัน เข้าริมปากฉลามเราก็ตัดกลางเลยเนาะครับความสูงแล้วแต่ชอบนะครับ นี่ ตัดเลย ตัดเสร็จปุ๊บผ่าลงกลางเลยเชิบนี่นะครับ ความยาวตามที่ต้องการนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็จะมาหายอดพันธุ์ดีกันนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมครับ
อะไรเนี่ยลงได้แล้ว
กรีด กั้นใบออกนะครับ เพื่อที่จะได้พันพาราฟิล์มง่ายๆเนาะ นี่กรีดออกให้หมดเลย นี่เป็นการเสียบอ่อนเนาะครับเนาะ ต้นป่าต้นตอเราก็อ่อน ยอดพันธุ์เราก็อ่อนนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆครับ เพื่อนๆเอาไปทำเองดูกันได้เลยครับทำไม่ยากนะครับ
ได้เปล่ามาเลยแล้ว
ก็ ดีกว่าเราไปซื้อเขาแพงๆเนาะครับ เป็นวิทยาทานเนาะครับ นี่ครับผมจะเขียน เราให้ดูเขียนก่อนแล้วค่อยดูเนาะ
โบโด
ตกไหมฝนเนี่ย เก็บผ้าไหมเนี่ย เก็บผ้าทันไหมเนี่ย อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับปากกระลามแป๊บๆอย่างนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บ
เขาลมใช่ไหมเก่ง
เราก็มาเสียบ
โอ้ยจะยกไหว
เข้าตรงนี้ฟ้าบ
รอกูเมา
นี่
นี่อันนี้ไง
นะครับ อันนี้เป็นการเข้าริมนะครับ นี่เสมอกันเนียบเลยทั้งสองข้างนะเพื่อนๆนะครับ
ไม่เอา
เสร็จแล้วก็เราจะพันเหมือนเดิมครับ พันเหมือนต้นเมื่อกี้เนาะครับ นี่ พันแบบนี้เลย เน้นข้างล่างก่อน หลายๆรอบนิดนึง เพราะว่าพาราฟิล์มอ่ะ เขาโดนน้ำโดนแสงแดดนิดหน่อย เขาก็จะเริ่มแตกออกนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องพันให้แน่นสำหรับ ตรงที่แผลเขาประกบกันนะครับ ปิดหัวให้มิดเลยนี่นะครับ อ่ะ เนาะยังไงก็ อันนี้เข้าริมอันก่อนนี้ก็เป็นฝานบวบนะครับ ง่ายๆครับเนาะก็ให้เพื่อนๆลองไปหัดทำดูถ้าใครยังไม่เคยทำนะครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าเขาจะติดเขาคือเขาจะอยู่อย่างนี้เลยครับสีเขียวๆอย่างนี้เลย 3-4 วันเขาจะเริ่มแห้งถ้าเขาจะไม่ติด ตรงกิ่งพันธุ์ดีเขาก็จะเริ่มดำนะครับ โอ้ฝนตกแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว โอกาสหน้าหากมีอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวนายพอดีจะมา อัปเดตให้ดูกันอีกทางช่อง YouTube มีชื่อช่องว่าช่องนายพอดีคนเดินดินนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันกับ ชื่อช่อง YouTube เลย เขียนคำว่านายพอดีเว้นวรรคแล้วก็คนเดินดินนะครับ อ่ะสุดท้ายก็ยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นายพอดีด้วยนะครับเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้ นายพอดีได้ทำสาระดีๆน่ารู้ ให้ดูกันหรือว่าให้ชมกันนะครับ เป็นวิทยาทานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนี่แหละเนาะครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งทางช่อง YouTube แล้วก็ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามทาง Facebook นะครับ ทางช่องนายพอดีเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ ฝาก ด้วยนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ